ห้าไอ้หกโมงแลงเท่าเดี๋ยวนี้
นี่ คือไปตกแต่กาฬสินธุ์เถอะ
มาบักคักหนึ่ง
บ่บอก
<laughs> ต
บ่บอกมาตกเลยเนี่ย
ตลาดตลาดตะเลียปิววันเลย
อยู่พี่มีแต่แดดแหละ
<laughs> โอ้
บ่มีฝนบ่มีครึ้มมีกิ่มจักหน่อย
หัวก็ตกแห้งมือนี่แหละครับหัวก็มาแห้งมือนี่ครับ
ฮ้อนว่าซั่น อืม เป็นตาเป็นตาน้ำท่วมเนาะอึ้งสิบ่ออกบ่ล่ะ
เฮ้ยมันออกหมดแล้วดิครับอึ่งมันออกมาไข่หมดแล้ว
ฮะ
อึ่งมันก็ไข่หมดแล้วครับ
เนี่ย
มันตกตั้งแต่หัวปีพุ่นเนี่ย
ยังแตะปลาแล้วสิไข่บัด อันมีน้ำ
ปลา ปลาก็ขึ้น
มีน้ำเราก็ไข่อยู่เด้ล่ะปลา
ปลาก็ขึ้นคักแล้วครับ
อ่า
ได้ จนว่า ปลาตัวใหญ่ๆตัวละแปดโลกิโลละ ไอ้สิบกว่าบาทนึง
อืมไข่อยู่ดอกกาฬสินธุ์บ่อึดปูอึดปลา
มันขึ้นนะครับ ครับทั้งทั้งปีพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
อืม อัน อาจารย์ให้ ให้เลขไปผิดไหม
ฮะ
อาจารย์ให้เลขโยมนนทิยาไปผิดก่อน
เอา
เอ้ย
ให้เราไม่ไปฮะนะพระอาจารย์ให้เราไม่ไปครับ
แล้วเราไปอีกจักสองสามมือก็ได้ดอกว่า
อืม
บ่ท่านได้ให้แล้วบ่ท่านได้แก้มือซ้ำ
<laughs> ให้ ให้ไปผิดจังไหนครับพระอาจารย์ให้ไปตัวใดคือว่าให้ไปผิด
ให้ไปนะมันเป็น มันเป็นสี่กับหก
อืม
เออ จริงๆนะมัน อาจารย์ก็บอกว่าสี่หกแปด อันเขียนไว้ว่าได้เปิดเบิ้งจำได้แต่ตัวเลขมันไปเปิดเบิ้งอ้าวมันสูตรมันสูตรหลักหน่วยเพราะว่า
ครับ
เออมันเป็นสูตรหลักหน่วยพระอาจารย์ไปลงหลักสิบบาทก็มันสิผิด
อืม
อ่ามันก็เลยผิดสูตรซะ แต่ว่าเลขก็ตัวเก่าล่ะแต่ว่ามันผิดหลักไป
มันอยู่ผิดหลักบ่ครับ
เออมันอยู่ผิดหลัก มันอยู่ผิดหลักก็เลยว่าไม่กันเลขมันผิดหลักจังสี่มัน มันบ่ถือเด้ซั่นดอกจับคู่บ่ถือเด้ซั่น
อืม
ก็เลยว่าอันให้ไปผิดบอกเล่ามื้อเช้านี่แล้วว่าเอ้ยบ่เป็นหยังดอกอีกสองมื้อมื้อสองมื้อจังปล่อยลงก็ได้ดอก
ครับ
เราก็คิดว่ามัน บ่เอาบ่เป็นหยังก็แต่แก้ไม่ก็ได้ซั่น แต่ว่า งวดนี้ ถ้าแม่นจับถือ คือสิบ่ผ่าน อ่าถ้ามันจับโตคู่ถือเต็ม คือสิบ่ผ่านเพราะว่า เลขสี่หกแปดที่พระอาจารย์ยืนไว้ให้แต่ที่แรก ว่าเหลือสี่กับหกบานบ่เอาแปดบาท
ครับ
เอ่อบานนี้บัดมาไล่คักๆนี่ สี่หลุดเหลือแปดบาท
อืม
อืมสี่หลุดเหลือแปดบาท อันเหลือแปดนี่มันก็เหลือหกกับแปด อันอันสิยืนทั้งยาวเลยก็สี่หกแปด อันนี้ยืนไว้หลักหน่วยบาท ยืนไว้หลักหน่วย หน่วยอย่างเดียว มังนะเบิ่งเลขคู่ขี้มันสิผิดบ่ กันนั่นอันสูตรคู่ขี้ว่าผิดก็แสดงว่า อันสี่หกแปดนี่ถูกต้องละตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องมาหลักหน่วยระวังสามตัวนี่ ต้องมาหลักหน่วยอย่างแน่นอน เอ่อสี่หกแปดต้องมาหลักหน่วย ไป อันตัวคู่มันก็ก็ตัวเก่านั่นล่ะแต่ว่า เปลี่ยนหลักบัด เปลี่ยนหลัก
เปลี่ยนหลัก
เออเปลี่ยนหลักบาทนี้ห้ากับเจ็ดนี่เปลี่ยนมาอยู่หลักสิบบาทนี้
อืม
เพราะว่าเพราะว่าหก สี่หกแปดมันไปอยู่หลักหน่วยต้อง ต้องเปลี่ยนห้ากับเจ็ดมาอยู่ทางหลักสิบบาท <coughs> อันเปลี่ยนมาอยู่ทางหลักสิบนี่ อ่าเหลือห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดกับผู้ใดกันผู้ใดสิมัก ห้าสี่ห้าหกห้าแปด เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดก็แล้วแต่ละ อันทั้งหมดมันมันสิเป็นหกคู่คันบ่ตัดสี่ออก คันเอาตัดสี่ออกมันก็สิเหลืออยู่แค่สี่คู่
ครับ
มันสิเหลืออยู่สี่คู่เหลืออยู่ห้าหกห้าแปดเจ็ดหกเจ็ดแปด
อืม
เป็นเลขพี่น้องคือเก่านี่ล่ะแต่ว่า มันมันเปลี่ยนหลักมัน เปลี่ยนหลัก
ก็ ก็แสแสดงว่า
บานนี้ บานนี้โตเน้นได้บานนี้โตเน้นได้บานนี้คู่เน้น ให้สองคู่คือเก่านี่ล่ะ อีกสองคู่หนึ่งกันสองคู่หนึ่งเน้น
อืม
เอาบานนี้ สองคู่เน้นสองคู่กัน กันผู้ใดมักเจ็ด ก็เอาเจ็ดหกเจ็ดแปด อันผู้ใดมักห้าก็เอาห้าหกห้าแปด
สิมีอยู่ห้าหก ห้าแปด
ห้าแปด เออเจ็ดหกเจ็ดแปด
บ้านนี้ก็ เจ็ดหก
เออ
เจ็ดแปด
เออ อ่ามีอยู่สี่คู่
หลักหลักหน่วยล่างนี่หลักหน่วยนี่มันสิมีอยู่ หกกับแปดบ่ครับ
สี่ขันเอาทั้งเบิดมันก็สี่หกแปด
มันสิมี
สามตัวเหลือ
สิมีสามตัวคือสี่หกแปด
เออตัดสี่ออกก็เหลือหกกับแปด
อืม
ขันขันขันว่าเอาหอดสามตัวเอาสองตัวก็เหลือหกกับแปด
ก็แสดงว่า
แต่ว่า
พระอาจารย์เอาสองตัวตัวกันมีตั้งแต่ไอ้หกกับแปด
เออเหลือหกกับแปดตัดสี่ออกเหลือหกกับแปด
ครับ
บานี้ บานี้ก็เลยว่า คันเลขมาลักษณะจังสี่ ให้ยืน แปดตัวเดียว เอาบาด
ยืนแปดตัวเดียวก็แสดงว่าห้าแปดกับเจ็ดแปด
โตนัก โตเน้นโตแน่น ยืนแปดตัวเดียว ยืนแปด บานี้จับกู โตเน้น ห้าแปด โตกันเจ็ดแปด อ่ะ
เน้น
น้องกูคือเขาเนี่ย
เน้นห้าแปด
เออ
กันเจ็ดแปด
ล่องเจ็ด ตัว ตัวเจ็ดหกเจ็ดแปด เป็นตัวเป็นตัวสำรองไปซะบัด เป็นตัวสำรองไป อ่า ห้าหกห้าห้าหกห้าแปดเจ็ดหกเจ็ดแปดเนาะ
ครับ
เน้น เน้นตัวห้าแปด ร่องตัวเจ็ดแปดเนาะ
ครับ
อัน ร่องตัวเจ็ดแปด
ตัวกันตัวรอง
เน้น ร่องเจ็ดแปด เพราะว่ายืนแปด บานี้ตัวตัวสำรองนั่นก็คือห้าหก
ครับ
เจ็ดหก
ซุ้มนี่กันซุ้มนี่กันไว้เนาะครับห้าหกกับเจ็ดหกนะ
บาท เอออันที่ว่าให้บ่ครบสนอกเดี๋ยวปฏิว่า ออกตัวสำรองปฏิว่าโอ้ยนอกปฏิว่า
คือบ่ให้มาบ่สิว่าติ
ปฏิว่า เออ อันอันก็เขียนไปหาละเออเขียนไปหาละแต่ว่าสิให้เน้น
ครับ
สองคู่คือเก่านี่ล่ะ
เน้นห้าแปด
เน้นตัว ห้าแปด
รองเจ็ดแปด
ล่องเจ็ดแปด
ห้าหกกับเจ็ดหกนี่ตกกันไว้
กันไว้
ครับ
ผู้ใดอยากกันก็กันผู้ใดบ่อยากกันก็บ่ต้องกัน แต่ว่าข้อสำคัญบาดนี้ไล่ไปเบิดทุกสูตรอันเลขคู่คี่นี่เลขคู่คี่นี่ไล่เบิดคู่สูตรมันมันอยู่ห้าสิบห้าสูตรนี่เลขคู่คี่นี่ไปอยู่หลักสิบก็มีไปอยู่หลักหน่วยก็หลายบาทเอาบาทเฮ็ดจังไดน้อวันนี้วะก็เลยไปไล่สูตรที่มันเป็นหลักหน่วยนี่มันสิยืนอยู่ห้าสูตร
อืม ครับ
หลายโตกันเอาหลายโตเปลืองเงินเด้สิบอก
เปลืองแล้วครับเอาหลายตัวเปลืองเงินเลย
เอาหลายโตเปลืองเงินเด้โตเน้นแต่ว่ากันโตร่องก็อย่าถิ่มเด้อโตร่องอ่ะโตร่องเจ็ดแปดก็อย่าถิ่มเด้ออย่าสว่าเน้นตั้งห้าแปดเด้อ
ครับ
เอ่อเน้นห้าแปดร่องเจ็ดแปดกันหกห้าหกเจ็ดหกอันโตโตกันนั้นแล้วแต่สิซื้อบ่ซื้อแต่ว่าคันมันเลขมันยืนแปดมันสิมีอยู่แค่สองคู่นี้เท่านั้น
ครับ ครับ
แต่ว่าตัวหนักมันก็สิเป็นตัวหาพี่ละ
ตัวหนักสิเป็นตัวห้าแปดตัวรองลงมาก็สิเป็นเจ็ดแปด
หาใส่เป็ด แมน
ห้าหกกับเจ็ดหกนี่กันไว้จักหน่อยคืนทุนไว้
เออกันไว้อาเทียมันไปออกตัวกันงวดมันออกงวดก่อนนั่นมันก็ออกตัวกันเด้ล่ะออกตัวบ่ให้เด้ล่ะ
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าอยู่ในสุดมันหั่นล่ะสุดสี่ตัวคือเก่าล่ะมันไปออกตัวกันออก
มันอยู่ในสูตรของมันน่ะ งวดงวดนี้มีสองหลัก
บ่แม่นงวดบางหันแหมงวดก่อนพุ่นแหมบ่แม่นงวดบางหันเด้งวดก่อนไปพุ่นออกตัวกัน
อืมครับ
ดอกออกแปดเจ็ดบอกอีหยังมันออกหยัง
แปดเจ็ดแหละครับ
เออออกแปดเจ็ดมันออกตัวกันเด้ล่ะ <coughs> มานี้ก็เลยว่าอันโตกันนั่นอันเอาไว้น้อยๆอันแต่ว่าค่าข้าวต้มข้าวต้มก็สิเอาโตห้าแปดเจ็ดแปดบาท
ครับ
เออห้าแปดเจ็ดแปดอันโตอันคามาคาผู้นี่เอาไว้ตัวนี้อันโตมูนั่นอันโตห้าหกเจ็ดหกกันอ่าบอกง่ายๆก็กันสิว่าทิมกะอาเทียมันไปออกตัวนั้นปฏิว่าแต่ว่าตามไล่เบิ่งแล้วนี่คันไล่เบิ่ง ถ้ามันสูตรยืนยืนหลักหน่วยนี่ สูตรยืนหลักหน่วยสูตรนี่ สูตรมันเป็นสูตรหาโต มันเป็นสูตรหาโตยืนหลักหน่วยอย่างเดียวดิ มันไปส้นหกกับแปด สี่กับส้นแต่ว่าบัดเอามาใส่สูตรสามโตนี่สี่บ่ส้นบะ
อืม
อ่าสี่บ่ส้นสี่สี่บ่ส้นคันเอาไปใส่สูตรสี่โตสี่ส้นบะ คันเอาไปใส่สูตรสามโตสี่บ่ส้นบะ เออสี่บ่ส้น เอาไปใส่สูตรสองโตกับสี่บ่ส้น ส้นแต่สูตรสี่โตกับสูตรห้าโตเลขสี่ ก็เลยคันเอาไปใส่สูตรสองโตนั่น เอาตัวให้มันเน้นเข้ามาอีก คันเลข สูตรอันตัดคู่ขี้บ่พลาดงวดนี้ หลักหน่วยน่าสิเป็นยืนแปดตัวเดียว
หลักหน่วยยืนแปดตัวเดียว
ยืนแปด ยืนแปด เพราะว่าสูตรอัน สูตรมาตรฐานหลายตัวนั้น มันส้นทุกสูตร แปดส้นทุกสูตร
อืม
บ่บ่แม่นเลขคู่ขี้เด้ปะ
อืม
เลขสูตรชุดมาตรฐานนี่มันเป็นเลขขะกันเลขผสมเด้ปะ
ครับ
อ่าสามสามสิบสูตรนี่มัน มันส้นแปดทุกสูตร
อืม
เออมันส้นแปดทุกสูตรบาทนี่ อ่าส้นแปดทุกสูตรคันเอาแปด ตัวร่องลงมานั่นเป็นหก มันเอามาใส่สูตรคู่ขี้นี่ คันใส่สูตรหน่อยโตลงเข้าไปนี่สี่หลุด เออคันใส่สูตร สามโตสองโตลงมานี่สี่หลุด คันเอาใส่สูตร สองโต มัน สามโตนี่มันสิเด่นหกกับแปดอีกบัดมาส้นหมองเก้าอีกละบัด
อืม
เออมาส้นหมองเก้าอีก
เดี๋ยวเกี่ยวกับขึ้นมาอีกนะ
ก็เลยว่า เออ ก็เลยว่า ยืดแปด
ครับ
อัน เอฟ ซี ก็สิงงเนาะเว้าลบไปลบมา
เอา
เว้าลบไปลบมาเราก็สิงงสิเอาตัวใดแทนออกพระอาจารย์นี่ว่าที่ว่า
ก็เอาง่ายๆเอาแปดคันคันคันสีวิ่งก็วิ่งแปดรูดแปดบ่ครับ
อ่าวิ่งแปดรูดแปด โตเน้น ห้าแปดโตล่องเจ็ดแปดซื้อสองคู่กับพ่อละ อันที่ถือก็ถือบ่ถือก็เสียเงินเท่าไหร่
อืม
อย่าไปซื้อหลายตัว
<laughs> ซื้อหลายตัวเปลืองเงิน <laughs> อ่า
ซื้อหลายตัวมันเปลือง ซื้อหลายตัวมันเปลือง คันออกก็ออกเท่านั้นล่ะกันมีแปด ออกเท่านั้น กันมีแปดออกเท่านั้น หกนี่ เป็นหยังคือบ่เอาหกล่ะหกก็เป็นเลขคู่คือกันหกก็เด่นอยู่แต่ว่า สูตรหลายตัวเอาไปเทียบสูตรหลายตัวนั่นสูตรชุดมาตรฐานนั่นเลขค่ากันนั่น หกนั่นเป็นตัวรอง
อืม
มันก็เคยออกตัวรองคือกันแต่ว่าตัวรองนั่นส่วนมากคันมันเด่นตัวใดน่ะมันชอบออกมาตัวเด่นแต่มันบ่แม่นเลขร้อยสูตรเลขสามสิบสูตรเนาะ
ครับ
มีสองคู่ตัวนั้น
มีสองคู่เท่านี้เนาะคำว่าออกห้าแปดก็ออกเจ็ดแปดเนาะครับอาจารย์ครับ
อันแปด แม่นมีสองคู่เท่านั้น
ครับ
ผู้ใดสิให้ว่าตัวใดดับก็สร้างแต่ว่าเลขพระอาจารย์บ่มีเลขดับเด้อบ่มีเลขดับ
ครับ
ก็สิสิได้มืออื่นหรือมือฮื้อผู้ใดจังสิได้บอกโยมนนทิยา
ครับ
หาเทียอัน เอฟ ซี เราหลงไปกับตัวไห้ไปก่อนแล้วที่บ่ถึง
ก็สิไปแน่อยู่แล้วครับ เพราะว่าเพิ่นไอ้มันพระอาจารย์บอกไปหลายมื้อแล้ว
เออมันมันมันสิบ่มันสิบ่ถึงเราสิเสียเงิน
ครับ
บางคนก็สิไปหาลอตเตอรี่แซวซะสันติวัน
เมื่อหาไปแล้วตอนนี้เต็มตึงแล้ว
แต่ว่าช่วงนี้นี่
ครับผม
อ่าเจริญพ
ครับผมกราบนมัสการครับอาจารย์ครับอ่ะพระอาจารย์เพิ่นก็โทรมาหาผมเองเพิ่นว่าเพิ่นให้เลขไปผิดนะครับ
ร
นี่ก็คือชุดที่ถูกต้องนะครับ หลักสิบนะครับ มีห้ากับเจ็ดหลักหน่วยมีสี่มีหกมีแปดนะครับ ตัดสี่ออกเหลือหกกับแปดเพิ่นให้ห้าหกห้าแปดเจ็ดหกเจ็ดแปดนะครับ เน้นที่ห้าแปดวิ่งลูดแปดนะครับ ตัวรองก็คือเจ็ดแปดนะครับ ส่วนตัวกันนะพี่น้องสิเอาหรือบ่เพิ่นก็ว่าบ่สำคัญปานใดดอก เพราะว่าเพิ่นบ่มั่นใจสูงนั้นเพิ่นมั่นใจห้าแปดแฮงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางของพระอาจารย์ปริศนานะครับ มาพิสูจน์กันว่างวดนี้สิเข้าเป๊ะบ่นะครับอ่าขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงโชคมาร่ำรวยนำกันทุกท่านทุกคนครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ